เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
เมนูแรกที่นำมาฝากคุณผู้ชมนั่นก็คือเต้าหู้นึ่งมะนาว ก็เตรียมเต้าหู้อ่อนไว้เรียบร้อย1ชิ้น จะเพิ่มรสชาติให้อร่อยให้มีรสชาติมากขึ้นก็ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไป เห็ดหอม ก็ใส่ได้นะคุณผู้ชมแช่น้ำซะให้นิ่มๆแล้วก็มาสไลด์คุณผู้ชมอยากใส่เป็นดอกเป็นดวงเลยก็ตามใจนะคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วก็เห็ดหูหนูดำ อันนี้ล้วนแต่ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่ใส่วันนี้ เสร็จแล้วก็ เต้าเจี้ยวเห็ดหอม ใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง อย่าเยอะมากประเดี๋ยวจะเค็มพอมีกลิ่น แล้วก็ ซอสเห็ดหอมก็ใส่เป็นนิดหนึ่ง เนี่ยนิดเดียวแค่นี้แหละเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จัดการนึ่งในลังถึงซะ ในระหว่างนึ่งเราก็มาทำน้ำปรุงยำให้มันแซ่บนะคุณผู้ชม ทำไม่ยากใส่พริกขี้หนูสวนลงไปซะก่อนเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว คนผสมพริกขี้หนูกับน้ำมะนาวให้เข้ากัน แล้วก็น้ำตาลทราย พอหวานๆนิดๆนะคุณผู้ชมนะ และอย่าลืมละเค็มสักนิดหนึ่งก็ด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคุณผู้ชม เอาละ รสให้มันจัดจ้านหน่อย เพราะว่าเต้าหู้เรามันจะจืดๆรสแซ่บๆหน่อยมันจะชวนรับประทานนะคุณผู้ชมนะพอเต้าหู้ของเราสุก เราก็จัดการยก ออกมาจากลังถึง ย้ายมา ใส่จาน เสร็จแล้วก็กระมังน้ำปรุงยำ ก็จัดการราดให้มันแซ่บไปซะเลย โอ้ยตายตายตายน่าทานมากนะคุณผู้ชมนะ มีผักสดบ้าง มะนาวให้สวยงามสักแว่นดีไหมลงทุนมะนาวฝรั่งเชียวนะ เก๋ สะระแหน่ ฟองเต้าหู้ทอดกรอบวางข้างๆสักชิ้นหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม หน้าตาแบบนี้ถ้าอยู่ในภัตตาคารจีนอาจจะยิ่งสักว่าหลักร้อยเชียวแต่ถ้าทำกินเองคุณผู้ชมก็คงจะนึกภาพออกว่าไม่กี่บาทเนาะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com